ดราม่างานแข่ง Valorant จากมหาสงกรานต์สู่สงคราม 2024 ชมชัดๆ สีหน้าพี่โป๊ปถูกรุ่นน้องชน สาวโพสต์สุดงง หนุ่มทักแชทมาหาแค่ตอบว่าจ้า แต่โดนด่าเละและครูไพบูลย์กับ BMW อยู่กับผมนนท์คนชอบเชื่อ ทุยมึงไปคายทิ้งกันไหมเนี่ยรายงานครับ เมื่อไหร่จะได้นอนเต็มอิ่มบางทีวะชอบจริงๆนะเรื่องชาวบ้านเนี่ยมันเป็นงานของเรามาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวแปลกๆนะเราจะขึ้นข่าวที่แบบไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวมึงเครียดแน่ เดี๋ยวได้ตึงเดี๋ยวได้ตึงได้มีสาวคนหนึ่งนะคือไปดูก็ได้ โพสต์นะครับเป็นโพสต์ที่แบบงงๆอ่ะแล้วก็ตั้งคำถามนะเกี่ยวกับ สิ่งที่ตัวเองไปเจอมานะกับโซเชียลของตัวเองนั่นแหละมึงคือใครไม่รู้ทัก direct IG มาแล้วคือกูต้องไม่รู้ไงแต่โทษนะกูผิดอะไรวะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะพี่ถ้ารบกวนขอโทษนะโอเคไหมครับ ฮะอะไรวะจ้า แล้วพักแถวไหนครับ ตอบกับคุณจ้า ไม่โอเคก็บอกครับอย่ามาจงมาจ้าเลยผมอาจจะคนละระดับกับสังคมของคุณแต่คุณมองคนแค่เปลือกไปหรือเปล่าฮะ อะไรวะเนี่ยใครเป็นคนสเกลข่าวไม่กลัว เหี้ยปวดหัวเลยหนุ่มเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นคนทักไปเองอะเนี่ยก็คิดว่าไอ้หนุ่มคนนี้นะครับน่าจะได้คำตอบที่ไม่ได้ตรงใจมากนะเขาอาจจะเกิดอาการนอยคือทักสาวไปนึกว่าอาจจะแบบสาวอาจจะตอบมาเป็นประโยคยาวๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่ามาเจอคำว่าจ้า ซึ่งมันอาจจะเป็นช่วงเวลาเย็นแล้วนะครับเวลาที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นเวลา 18:22 น.มันก็เลยแบบว่า ถ้าจ้าเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงกลางวันนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงเย็นแล้วทั้งที่สาวเนี่ยไม่ได้พิมพ์อะไรต่อนะจริงๆถ้าเกิดแบบว่าเว้นช่วงไว้หน่อยนะสาวอาจจะพิมพ์ประโยคที่แบบยาวกว่านี้ก็ได้นะแต่เราอาจจะใจร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบบล็อกเพื่อ อะไรวะงงอย่าพิมพ์คำว่าจ้าแล้วกันตอนนี้เพิ่มยกนิ้วห่วงใย นะกดหัวใจด้วยกดหัวใจด้วยนะแล้วก็คำว่าจ้านะอย่าไปพิมพ์กับคนที่ไม่รู้จักเดี๋ยวมันจะมีคนหัวร้อนใส่คุณแบบนี้เป็นอะไรมาข่าวนี้เดี๋ยวเราย้อนไปชมฟุตบอลกันสักหน่อยดีกว่านะครับพอดีช่วงนี้เนี่ยบอลเตะกันหลายคู่นะไม่ว่าจะเป็นบอลไทยแล้วก็มีบอลดาราด้วยชมสีหน้าชัดๆปรี๊โป๊บหลังถูกนักแสดงรุ่นน้องชนล้มเป็นบอลเก็บตกนะครับช่วงวันเสาร์ก็จะมีจังหวะที่ต้องใช้ร่างกายนะต้องมีการกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีดราม่าไงแต่คือกลัวยังไม่ได้เห็นนะครับว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันแบบ มันรุนแรงขนาดไหนมันอาจจะกระโดดถีบสองตีนเลยไหมหรือว่ามีการฟันศอกกันเกิดขึ้นในบอลดาราเพราะว่ามันมีดารารุ่นน้องเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ขอโทษแบบจริงจังเลยไปดูหน่อยดีกว่าไปจังหวะเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะนี่นักข่าวเนี่ย ยังไงครับช็อตนี้ อ๋อกระแทก ทำไมอ่ะ ก็ ดูภาพช้านะก็เป็นไหล่นะไหล่เบียดกันนะคุณไปดู ก็เป็นไหล่เบียดกันนะ แค่นี้ มึงด่าม่าอะไรมึงด่าม่าชาวเน็ตไหนเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยช็อตเนี้ยมันเป็นการเอาไหล่ชนกันนะผมคิดว่ารอบหน้าเนี่ยถ้ามันขนาดนี้นะอย่าเตะเลยบอลน่ะ ดีดลูกแก้วแทงเปตองโยนเปตองก็ได้โป๊กเกอร์ก็ได้นะไม่ก็ชูดบาสชูดบาสไม่ได้ว่ะเดี๋ยวโดนอีกไหล่กระแทกกันชาวเน็ตอาจจะมีส่วนหนึ่งคุณผู้ดูถ้าเกิดใครดูบอลถึงก็จะรู้นะว่าจังหวะเนี้ย มันไม่มีอะไรเลยมีสิทธิ์จะไม่ฟาวด้วยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการไหล่เบียดไหล่คุณไปดูว่าตัวพี่โป๊ปเองไม่ได้โมโหอะไรขนาดนั้นด้วยอาจจะแบบเอ้ยจาน ฟ้าป่าผมโดนเบียดอะไรเงี้ยผมว่าในมุมพี่โป๊ปนะน่าจะแค่นี้ไล่ชนไล่ดูกันอีกทีหนึ่งภาพช้าชัดๆนะครับเนี่ยมีการกอดูนะเนี่ยไอ้หนุ่มคนนี้วิ่งมาป่ะแล้วมีการเบียดพี่โป๊ปดูนะช็อตเนี้ยเนี่ยเห็นไหมชนเบียดไปนะเนี่ย จะบอกว่าเตะไหมก็ ดูขาเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการเบียดนะคุณไปดูเนี่ยเป็นการเบียดนะครับเบียดแล้วล้มเนี่ยเห็นไหม มันไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้เตะขาแบบเสียบสองขาเหมือนไอโชว์สปีดอะที่มันเสียบกาก้าอันนั้นน่าโดนด่าอันนั้นนะกูบอกให้ ถ้าขนาดนั้นอะน่าโดน แต่เนี้ยดูดิอันนี้แบบเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการแบบนิดนึงอะแล้วพี่โป๊ปแกเสียหลักไงคุณผู้ดู อยู่ยากยังวะ <laughs> จะด่าบ้าอะไรเนี่ยมาข่าวนี้คือไปเด้อ นี่สารภาพตรงๆนะกูตื่นมาว่าข่าวนี้นะเด้งไม่หยุดเลยไม่น่าเลยกูไปกดแชร์ทิ้งเอาไว้ไงพอดีแบบช่วงนั้นผมไลฟ์พอดีนะก็ไลฟ์เกมชินคันเซ็นนะครับใครจะดูก็ไปดูได้นะนี่ไลฟ์นี้ แม่ขายของด้วยว่ะกด sub ได้นะครับสตาร์ทเริ่มต้นราคา20 บาทนะกด sub ได้เลยนะครับถือว่าให้ค่ากับข้าวค่าไฟนะครับสนับสนุนได้นะครับ เอ้ย tie-in ตัวเองว่ะมาเอาจริงนะข่าวเนี้ยกูอะไม่ต้องอ่านก็ได้นะแค่แม่งขึ้นในคลิปอะแล้วกูรออ่านคอมเมนต์อะก็ได้ <laughs> มันมาจากเรื่องนี้คือไปดูดราม่างานแข่ง Valorant ทัวร์นาเมนต์มหาสงกรานต์ 2024 ฉ่ำมากใน X ตอนนี้ อันนี้เป็นการสรุปนะครับในคอมเมนต์นะของเพจคิสเอนินะครับจริงๆอันนี้เป็นการโชว์แมตช์นะคุณไปดูเป็นการเอา All Star นะครับมาแต่ละทีมนะครับแล้วก็มาชนกันมีทีมตัวแม่นะเจอกับทีมวัดป่านักยิงบลิงบลังบลังบุมอ๋อครูแหละไอ้บลิงบลัมบลัมบลิงบลัมบลัมบลิงบลัมบลัมบุมกูว่าน่าจะใช่อันนี้ทีมพวกเราคือลูกพ่อเอ๋ยทีมยิงให้ห้องเอ้ยเสี่ยวเอ้ย <laughs> ทีมตัวแม่เนี่ยเป็นสาวล้วนนะคุณไปดูแล้วก็ทีมวัดป่าเนี่ยเป็นทีม VTuber นะครับซึ่งเขารวมตัวกันนะครับแล้วก็ มาชนกันกับทีมตัวแม่นะคุณไปดูถ้าดูจากตรงนี้แล้วก็ไม่น่ามีดราม่าเลยใช่ป่ะถ้าคนทั่วไปมาดูเอ๊ะดราม่าอะไรอ่ะมันดราม่าจากตรงนี้ครับรีวิวพิธีกรวันนี้แบบไม่อวย 1. พูดตัดกำลังใจ 2. พูดแซวทีมตัวแม่ 3. พูดมุ่งอยู่แบบนั้นอยู่เรื่องอย่างเดียวเลยอะไรวะคืออะไรวะ 4. พูดว่าบางคนอยากเปิดหน้าแต่ทำไมวีไม่เปิดหน้า 5. ไม่ทำการบ้านมาถามชื่อวี ฮะมีเรื่องอีกแล้ว กูเพิ่งจะเคลียร์ไอเด็กฝึกงานตอนตี 3เองกูต้องลุกมาตอนตี 3เนี่ยเพื่อมาดูข่าวเนี่ยมาเสือกกับเขาจริงๆแล้ว โชว์แมตช์รอบนี้ดราม่าเนี่ยไม่ได้เกิดจากการแข่งนะแต่เกิดจากการพากย์ถือว่าเป็นการแข่งระดับ official นะที่มีดราม่าจากนักพากย์นะอันนี้เนี่ยจะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเคสแรกเลยเปล่าวะก็เดี๋ยวเราไปดูประเด็นกันหน่อยดีกว่านะที่เขาคุยกันเนี่ยว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกันทีละข้อๆเลยเป็นการแข่งขันตุ๊ดๆๆแต่ทว่าภายในเกมทีมวัดป่าเป็นฝ่ายเสียเปรียบและแพ้ให้กับทีมตัวแม่อยู่หลายครั้งซึ่งทางทีมพากย์การแข่งได้มีการใช้คำพูดที่เหมือนไม่ให้เกียรติกับผู้เล่นเช่นพูดว่าเล่นโง่เป็นต้นฮะเฮ้ย
เมื่อกี้เรายังบอกเขาอยู่เลยเรายังไปขิงเขาอยู่เลยไปจับมือสอนเขาอยู่เลยดูเป็นไงดูเขาเล่นดิ
ตอนนี้มาเวลาไว้นะ
จริงครับตอนนี้ดูแล้วเขาน่าจับมือเราสอนไม่ว่าเราตกกระบาลเราด้วยครับถ้าเรายังเล่นโง่อยู่ <laughs> เล่นกันขนาดนี้ฮะ
เมื่อกี้เรายังบอกเขาอยู่เลยเรายังไปขิงเขาอยู่เลยไปจับมือสอนเขาอยู่เลยดูเป็นไงดูเขาเล่นดิ
ฟังให้ดีนะ
จริงครับตอนนี้ดูแล้วเขาน่าจับมือเราสอนไม่ว่าเราตกกระบาลเราด้วยครับถ้าเรายังเล่นโง่อยู่
ไอ้คำว่าเล่นโง่
<laughs>
อันเนี้ย
โอ้ my god
เล่นกันขนาดนี้ฮะ
กูมองว่าคนที่พากย์น่าจะเป็นเสียงเอ็ดวินนะครับจำเสียงได้จำเสียงได้แต่กูว่านะ อันเนี้ยมันเป็นการคุยกับ นักพากย์อีกคนมากกว่าคุณไปดูคือถ้าเราฟังบริบทฟังคำดีๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับนักแข่งนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคนที่มาแข่งนะมันก็ยังไม่ได้แรงถึงขนาดที่ว่าไอ้นี่ขนาดนั้นนะส่วนตัวนะกูมองจากคนนอกนะหรือการไม่จำ ชื่อของผู้เล่นอ่ะกูตามสุดเลยอ่ะ
ครับ
อวตารของชื่ออะไรนะครับอันนี้อวตารของคุณอะไรนะครับ
ผมชื่อบาเบลนะครับผม
ชื่อ
อ๋อคุณบาเบล
บาเบล ใช่ครับคุณบาเบล
ครับผม
ชื่ออะไรนะครับอันนี้อวตารของคุณอะไรนะครับชื่ออะไรนะครับอันนี้อวตารของคุณอะไรนะครับ
นะครับ
โอ้โห โอ้ โอเคโอเคโอเคเชี่ยเป็นมุกแหละมึงเชื่อกูคิดมากนะมึงอ่ะนี่คือตอนสัมภาษณ์ทีมตัวแม่อึ้งมากทำไมกล้าชงอะไรแบบนี้ต่อหน้าเขาเลยอ่ะ
ที่คุณก๊อปไม่ได้
ไม่ คุณช่วยเอามือของคุณเนี่ยให้มันเห็นในจอได้ไหมผมไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่เนี่ยคุณชอบมือลงไปข้างล่างเนี่ย
ไม่ก็อยู่ไม่ผมสำรวมไงผมสำรวมไงผมเก็บมือเก็บ
เฮ้ย
หมั่นเคี้ยวหรืออะไรไม่หมั่นเคี้ยวหรืออะไรหมั่นเคี้ยวเหรอ
ไม้เก็บมือ คุณรู้เหรอผมหยิกขาตัวเองอยู่ คุณรู้เหรอ
<laughs> ดูเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
โอ้โห กูว่าท่านจะเล่นอันนี้ก็เสี่ยงอยู่นะเพราะว่าเราอย่าลืมส่วนหนึ่งมันเป็น official นะใต้ขาอะไรเงี้ยกูว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะรู้จักกันนะสมมติทีมนั้นมีพี่แป้งอยู่กูกับไก่วีนะครับเล่นมุกนี้กับพี่แป้ง กูเชื่อว่า FC ฝั่งพี่แป้งก็ด่าต่อให้รู้จัก ก็ด่ากูอันนี้ได้เป็นช็อตหนึ่งนะครับที่แบบว่าเกิดดราม่าเหมือนกันนะ
โอเคครับผมอันนี้คือเป็นทีมที่2แต่
ครับผม
คุณผู้ชมงงเฮ้ยทำไมไม่เห็นหน้าไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ย
ยังไงครับพี่ก๊อฟ
อันนี้คือ มันเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอวตารแทนตัวอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่รู้เจตนาหรืออะไรนะแต่ถือว่าก็ถือว่าแปลกใหม่พอสมควรเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์อินฟลูเอนเซอร์ปกติเขาอยากจะแบบโชว์หน้าโชว์ตาเปิดกล้องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่นี้ผมว่าก็ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่
ครับ ครับ
โอเคครับผมอันนี้คือเป็นทีมที่2แต่
ครับผม
เชี่ยนี่ไม่รู้เลยเหรอว่า VTuber คืออะไร อันนี้น่าโดนอันนี้น่าโดน <laughs> เราเป็นฐานะนักพากย์ คือต่อให้ไม่มืออาชีพหรือว่า มืออาชีพยิ่งไม่พลาด มึงพลาดไม่ได้อะพลาดมึงโดนด่าแน่นอนแต่อันเนี้ยไม่ได้เป็นนักพากย์มืออาชีพอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดนเชิญมาพากย์นะคุณไปดูอันนี้เราต้องแยกประเด็นด้วยนะโอเคสมมติกูไม่รู้กูก็ต้องถามทีมงาน ว่าเอา VTuber เนี่ยคืออะไรเหรอครับคือแบบคืออะไรหน้าการ์ตูนแบบนี้คืออะไรครับไม่เข้าใจแล้วทีมงานก็น่าจะต้องอธิบายว่า VTuber คืออะไรเวลาที่เขาออกมา stream อะไรก็พูดมึงก็พูดอธิบายไปนะไอคนบีบงานมันต้องมีดิเฮ้ยอันนี้เหมือนมันไม่มีหรือเปล่าวะหรือมันยังไงวะฟังต่อดิ
ผมก็ยังไม่รู้เจตนาหรืออะไรนะแต่ถือว่าแปลกใหม่พอสมควรเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์อินฟลูเอนเซอร์ปกติเขาอยากจะแบบโชว์หน้าโชว์ตาเปิดกล้องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่นี้ผมว่าก็ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่
ครับ อ่าครับ
<laughs> โอเคครับผมวันนี้คือไปดีที่2
แสดงว่าคนที่พูดอยู่เนี่ยไม่รู้เลยอะว่า VTuber คืออะไรเพราะว่า VTuber จะเปิดหน้าทำไมใช่ไหมถ้าเป็นฝั่ง VTuber ก็จะบอกว่าเอาแล้วกูจะเปิดหน้าทำไมก็กู คือ role นี้ไงนึกออกไหมคือกูเนี่ยนี่แหละ role กูก็ไม่ได้แบบเข้าใจ VTuber อะไรขนาดนั้นหรอกแต่ก็พอรู้มาบ้างผมถามคำถามอันนี้ผู้หญิงเล่นจริงๆใช่ป่ะครับ อะไรวะ
โอ้โห
เออผมมีคำถามว่าอันนี้ผู้หญิงเล่นจริงๆป่ะครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ดูทำไมมันดูเข้าข้ออย่างเนี้ย
ผู้หญิงครับ รู้สึกว่าเสียงก็คือแบบหลบเลยนะ
ใช่ครับไปรอเพื่อนเข้ามาคอร์สอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงเล่นแล้วนะนี่มันระดับแบบว่าโปรแบบผู้ชายเล่นกันแล้วนะ
ผู้หญิงเล่นแล้วทำไมคะผู้หญิงเล่นเก่งแล้วมันทำไม
ใช่ครับไปรอเพื่อนเข้ามาคอร์สอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงเล่นแล้วนะนี่มันระดับแบบว่าโปรแบบผู้ชายเล่นกันแล้วนะ
หรือว่ามันเป็นการเน้นเกินไปวะคือคนพากย์เองอาจจะไม่ตั้งใจไปทางนั้นถ้าเป็นฝั่งผู้หญิงเองแล้วฟังก็จะแบบอาจจะมีหงิดเล็กน้อยแบบทำไม เรามาสรุปกันดีกว่าส่วนตัวนะจริงๆโทษ คนพากย์อย่างเดียวก็ไม่ได้คุณไปดูเพราะว่า1คนพากย์ไม่ได้เป็นมืออาชีพ อยู่แล้วด้วยนะก็เป็น influ นะเป็น KOL นะที่ได้รับเชิญมาให้มารับตำแหน่งพระนักพากย์กูว่าเรื่องนี้ถ้าจะโทษจริงๆอ่ะหรือว่าตีนะต้องตีทีมงาน Valorant เพราะว่าเป็นคนบีบงานเป็นคนคุมแล้วคุมไม่ได้สิ่งแรกที่กูตีคือ1คนจัดงานไม่ได้เรื่องคือไม่ควรให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็ไม่ควรประมาทขนาดนี้กูสังเกตตลอดตั้งแต่ ROV นะครับตั้งแต่ PUBG ถ้ามันมีเชิญนักพากย์ที่ไม่ใช่มืออาชีพอะคุณไปดูมันจะต้องมีนักพากย์ที่เป็นมืออาชีพ1คนที่กูไปแข่งไอ้ BCM เนี่ย Black Clover M นะครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยที่เป็นโชว์แมทเนี่ยโชว์แมทเหมือนกันเลยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับที่มันแตกต่างกันนะคุณไปดู1เขาจะมีนักพากย์มืออาชีพมา1คนแล้วก็มี KOL ที่เชิญมา1คนฝั่ง BCM นะเป็นไอ้กายใช่ป่ะเป็นกายหงิดแล้วจะต้องมีนักพากย์1คนประกบคู่คือเข้าใจว่าต้องมี KOL อยากให้แบบงานมัน entertain รู้เข้าใจแต่ว่านี่คือสิ่งที่พลาดอย่างมหันต์คืออย่าลืมนี่มันเป็น official นะเว้ย มันไม่ใช่เป็นการไลฟ์แบบเนี่ยอบต.หนองน้ำกุยอย่างเงี้ยใช่ป่ะเอากุยผ้าคนเดียวอ่ะ อันนั้นน่ะมันคือแบบเล็กๆไงมันคือรายการเยอะแต่ว่าอันเนี้ยฝั่ง VTuber แฟนคลับก็เยอะฝั่งสาวใช่ป่ะทีมสาวแฟนคลับเขาก็มีของเขาแล้วแฟนคลับแต่ละฐานเนี่ยมันความคิดไม่เหมือนกันคุณไปดูมันต้องมีบีฟหรือว่าบีฟมันอาจจะมีการแก้หน้างานหรือว่าอะไรเงี้ยมันควรจะมีนะถ้าดูแข่งรอบเนี้ยกูว่าเหมือนไม่มีหรือว่ามีแต่ไม่ได้พูดกันหรือเปล่ามันก็เลย เละไงบีฟน่าจะห่วยมากๆมึงบีฟงานยังไงทำไม นักพากย์อะถึงไม่รู้ว่า VTuber คืออะไรอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบคือมึงต้องรู้อ่ะเข้าใจป่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอ้างได้ว่าเอ้ยกูไม่รู้คนบีบอ่ะมึงต้องไม่บีบเขาแต่นี่มึงไม่ได้ทำเพราะถ้ามึงทำมันจะไม่เป็นอย่างนี้หรือถ้ามึงทำแล้วเนี่ยคือมึงทำไม่มากพอมันเลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาอันนี้ผมว่าเป็นบทเรียนเลยนะสำหรับทีมงานนะครับส่วนนักพากย์ก็ส่วนหนึ่งก็จริงนะที่อาจจะทำการบ้านมาไม่เยอะพออันนี้สมมุตินะถ้ากูอ่ะเป็นนักพากย์ ใช่ป่ะเราเกิดดราม่าเนี่ยสิ่งแรกที่กูจะทำ <laughs> กูขอโทษครับแล้วกูก็จะกราบแบบพับเพียบเยี่ยวแล้วแต่ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเขาเปลี่ยนนักพากย์นะ Valorant เปลี่ยนนักพากย์แล้วนะครับก็ host เนี่ยเป็นคนที่ มืออาชีพแล้วนะครับ2คนนะโอเคถือว่า reaction ได้เร็วอยู่อันนี้กูนึกเล่นๆนะกูดูสมมุตินะ เชี่ยทำปล่อยไปอีกวันนี้ <laughs> แต่ว่าล่าสุดอีกทีหนึ่งนะครับเสือกก็เสือกให้สุดมาแข่งรอบไอแว่นนะครับรอบไอใจร้าวเนี่ยไม่มีแชทนะครับก็ได้ทำการปิดความเห็นไปเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังนะหรือว่าคนที่ตั้งใจทำงานอยู่แล้วเนี่ยขอให้ไม่เจอเรื่องยากๆแบบเหตุการณ์นี้กูก็ไปเห็นเบื้องหลังนะพี่นักพากย์ทีมงานตากล้องโหแม่งเหนื่อยนะครับ เข้าใจนะครับเข้าใจทุกคนเลยพอแล้วเดี๋ยวทั้งทัวร์วีทั้งทัวร์เหี้ยไม่รู้ตอนนี้คุยมาลงที่กูไอ้เหี้ยนี่เสือกถึงขั้นแบบกูนี่โดนแบนด้วยนะไม่จ้างไอ้เหี้ยนี่แน่ๆไอ้เหี้ยนนปากดีเหรอมึงไอ้เหี้ยเอาการเอางานมาแลกเลยเนี่ยกูเนี่ย อ่ะข่าวสุดท้ายดีกว่าคุณไปดูก็ข่าวนี้เนี่ย แม่งข่าวนี้เนี่ยอย่าเรียกข่าวเลยนะไปที่เฟซครูไพบูลย์แสงเดือนนะครับก็ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะคือดูแต่ว่าถ้าเราทำการกดเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมี แหม เป็นการมองข้างนะครับ ซึ่งก็เป็นการโพสต์นะครับอาจจะเป็นช่วงที่รถติดหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะเพราะว่าไปพัทยาช่วงเสาร์อาทิตย์ เซ็นเซอร์ด้วยสัตว์นี่อันนี้เป็นระยะไกลนะครับเครียด เล็กขาโอ้ เจ็บใจ ผมเล็กหรือคุณโบครับโอ้ เอ้ยมีต่อยสวนว่ะ บอกว่ากวนตีนจริงๆเหนื่อยวะเหี้ยคลิปนี้นี่กูไม่เคยทำคลิปนนแบบชอบเสือกเรื่องชาวบ้านนี่กูเหนื่อยขนาดนี้นะเหนื่อยเลย กูเหนื่อยเลยกูไปดู ตายตายตายเหนื่อยเลยเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมคุณผู้ดูก็ให้เขาซัดนวลต่อไปนะสำหรับคุณครูไพบูลย์เนี่ยก็ นั่นแหละตามนั้นแหละก็มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวก็มาเสือกกันต่ออ่ะเจอกันใหม่ใครเข้าดูใหม่ดูจนจบยังไม่กด subscribe นะครับกด sub เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวมึงเจอหนอนกู กูจะหนอนฟาดหน้ามึงนะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปนอนแล้ว ไม่ไหวแล้วเฮีย คนง่วงเลย